สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่โปรแกรมวาดรูป อีกแล้วนะคะทุกคนยูฮูวันนี้นะคะเราก็จะมาวาด เออคืออะไรเอ่ยนั่นก็คือเซรามูนนะคะ เออเริ่มจากที่วาดหน้าอุ้ย เราเริ่มจากที่วาดหน้าก่อนเลยนะคะนี่เราก็จะใช้อันนี้เหมือน ที่เรากำลังวาดแดนจังนะคะ รีไม่เอา นี่มันก็ เอาหน้าเป็นแบบนี้แล้วกันนะคะเซเลอร์มูนนะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะนี่หน้ามา แบบลูกลายหัวใจนะคะ นี่ ปากของเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เรายังไม่มอดผมนะเนาะ โอ้โหคือแบบเซเลอร์มูนนี่ เป็นแบบผู้หญิงนะคะมาจาก หนังเรื่องญี่ปุ่นนะคะ โอเคนี่เซเลอร์มูนนะคะ แล้วก็มัด ผม แกะสองอันนะคะแล้วก็ปล่อยลงมายาวๆเลยนี่ แค่แดน นะคะแล้วก็ ตรงนี้น่าจะเป็นหัวใจเอาเป็นหัวใจแล้วกันนะคะ จมูกเป็นอย่างนี้อ่า สีตรงนี้สามแง่ง ชิปนี่ไง เซเลอร์มูนนะคะ ก็จะเป็นชุดญี่ปุ่นนะคะ นี่ ทุกคนคิดว่ามันเหมือนกิโมโนะอ่ะ เขาใส่กันอย่างเงี้ย อืมแล้วใช่ นี่แล้วก็นี่ นี่นะคะเซเลอร์มูนค่ะแต่เราไม่รู้ว่าชุดของเขาเป็นยังไงนะคะจำแต่ ผมแล้วก็หน้าได้ ผมได้นะคะจำแต่ผมได้นะคะ อ่าเดี๋ยวเรานะคะก็จะนี่กันเลยนี่ แล้วก็ ทาสีตัว ผมนะคะ โอเคนะคะนี่ก็มาใส่สีผมเลยนี่ ว้าสีผมของเซเลอร์มูนนะคะก็จะเป็น สีเหลืองค่ะอันนี้ สีเหลืองนะคะ ต่อไป จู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  โอเค นี่นะคะแล้วก็ ทีนี้ได้แล้วว้า เหมือนมันเป็นชุดนักเรียนเลยนะเซเลอร์มูน โอเค นี่ ระบายอุ้ย นี่ก็ระบายนี่เลย ชิป นี่แล้วก็ใส่ แล้วก็ระบายโบนะคะให้เป็นสีแดงนะคะ โอเคเอาเป็นชุดนักเรียนก่อนนะ นี่ ใส่สีขาวเลยว้าว เซรามูน แล้วมูนใส่รองเท้าอะไรอ่ะ เอางี้รองเท้าสีดำเหมือน เอางี้เหมือนจังๆแล้วกันไม่รู้อ่ะคือคือแบบมันคือแบบ สีอะไรแบบนี้นะคะเออไม่เป็นไร แล้วตั้งกล้อง โอเคเป็นสีชมพูอืมแต่เซรั่มมูนนะคะเสร็จแล้วค่ะนี่เซรั่มมูนถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับปังจังว่าค่ะบ๊ายบาย เซรั่มมูนไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะคะทุกคน